คู่แล้วกันนะคะ คู่นี้บอกเลยว่ากำลัง in love สุดๆนะคะสำหรับนี่เลยนะคะเอ่อแพท
ค่ะ
ณปภาแล้วก็คุณนายแฟนของเขา
ใช
นายณภัทร
เอ
นี่
อนะคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญคุณผู้ชมนี่เขาไม่ได้
ค่ะ
in love แต่แม่แพทอย่างเดียวนะกับน้องเรซซิ่งเนี่ยเขาก็
ค่ะ
in love กันด้วยเอ
ใช
อืม
อ่พูดถึงแม่ลูกคู่นี้นะคะ ก็มีความฮากากั่นมาฝากกันคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยดีกว่านี่ แล้วพักนี้แม่แพทนะคะเขาก็มีคุณตำรวจเข้ามาช่วยดูแลหัวใจด้วยรวมไปถึงดูแลน้องเรซซิ่งด้วย เรียกว่าคอยตามประกบดูแลความปลอดภัยทุกระเบียดนิ้วเลยนะจ๊ะ อย่างเมื่อวานนี้เข้าไปส่องใน ไอ จี Story ของหนุ่มนายเขาตามไปเฝ้าแม่แพทถึงกองละครเลยนะคุณ เอาหวานไม่หวานก็ดูซะก่อนตามภาพเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยโพสต์คลิปว่าเป็นพี่เลี้ยงให้น้องเรซซิ่งด้วย
อ้
อา
นี่ไง
อ
ดูแลใจถึงพึ่งพิงได้
มาคุมเหรอ?
เอ
เอ
อา
อ
อ
เรียกว่าเข้ากันดีดีนะคะ และถ้าพูดถึงเรื่องความซี้ความรู้ใจของแม่ลูกคู่นี้บอกเลยว่าแม่แพทกับน้องเรซซิ่งเนี่ยเขาเหมือนกันเป๊ะๆเลยยังกระถอดแบบกันออกมาเลย ดูอย่างแฟชั่นเสื้อผ้าเขาซะก่อนต้องใส่แบบเข้าเซ็ตเหมือนกันนะจ๊ะ
น่ารักดีอะ
ที่สำคัญนี่ mix and match กันมาแล้ว ต้องเข้ากัน
เนาะ
เออ ไม่ว่าจะหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝน บอกมาเลยคอลเลกชันทุกฤดูมีหมด
อืม
เออ แม่เลือกมาแล้ว
มาสิ เขาสู้นะ แม่ลูกคู่นี้
เนาะ
เออ แล้วคอลเลกชันล่าสุดนั่นก็คือ
คือ
แม่แพทเนี่ยแต่งเป็นแบบ boy ๆไปเลยจ้ะเอ
เฮ้ย <chuckles>
เดี๋ยว เฮียเรซเป็นไรอะ
อนะ ผมสั้นเป็นเพื่อนเรซซิ่งไปเลยจ้ะดูจากผมสั้นแล้วเนี่ย
เออ
เอ้ย ก็เหมือนเหมือนกันนะ เหมือนฝาแฝดเลย เหมือนน้องเรซซิ่งเลยอ่ะ เออ นะคะ แฟนคลับเนี่ยก็ลงความเห็นเลยว่าเน่เหมือนกัน เหมือนฝาแฝด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าเหมือนกันมาก เท่านั้นยังไม่พอค่ะ แม่แพทเนี่ยเขาโพสต์ในคลิปวิดีโอเอาไว้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูสักหน่อยนะจ๊ะว่าจะฮากากันขนาดไหน
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา สาวใดสบตาต้องรีบ
เอาล่ะแกล้งลูกไปหนึ่ง
เออนะ
เออ
คุณขาเห็นไหมคะ
เออ
ทัดดาวมากเลยอะ
เห็นน้องเรซซิ่งตอนท้ายคลิปไหมคะ
อืม
มันแบบเขินๆคุณแม่อยู่นะ
เออ
อ
ยิ้ม
ตกใจ
า
กุ้มกริ่มแบบอารมณ์เจาะอะไรอย่างเงี้ย
ไง
สงสัยจะเห็นว่าแม่หล่อ
<chuckles>
อุ้ยแม่มีหนวดด้วยเออ
เออ
นะคะ เขินๆเหมือนกันนะดูสิเออ
นี่ ค่ะ เฮียเลย
ทำตัวไม่ถูกไงแม่มีหนวด
ใช่เออนะคะ
เออ อยู่ดีแม่แม่ผมสั้น
เออ
นี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราดูละครนี่คือทัดดาวเนาะ
น่ารักดี ใช่
ปลอมมายังไงก็ไม่รู้เลยว่าเป็นแบบผู้หญิงอะเออ
เออปลอมมายังไงพระเอกก็จำไม่ได้งงไปหมด <chuckles> อะแซวขำๆนะคุณผู้ชมนะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะอืม
อ่ะช่วงนี้